ทุกคนครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ ฉัตรนภากำลังจะ เสร็จแล้วนะฮะ จะเป็นวันที่พิเศษมากๆนะครับผม ก็ เป็นหนึ่งผลงานเพลงที่เราฟังนุกฟังเนี่ย แล้วตลอดเพลงนุกจะยิ้มตลอดเลย เพราะมากครับฉัตรนภา ฉัตรนภานุกจะบอกเลยว่านุกเป็นคน ครีเอทีฟเลย เขาเรียกว่าอะไรวะ นุกเป็นคนแบบบอกพี่เขาว่าจะถ่ายทำตรงไหน จะทำอะไรบ้างจะทำอะไรคือเพลงฉัตรนภา ผมตั้งใจมากครับ พี่สิงห์อนุมัติปั๊บก็จะทำเลย จริงๆครับฉัตรนภาตั้งใจมากนะฮะ แล้วก็ พี่สิงห์น่าจะบอกแล้วแหละใช่ไหมว่าจะปล่อยวันที่9วันเกิดปายพอดี นี่คือสิ่งอีกสิ่งหนึ่งอย่างที่จะมอบให้ปายนะฮะฉัตรนภา แล้วก็ การถ่ายทำในเพลงอะไรประมาณเนี้ย ผม นุกเนี่ยเป็นคนบอกเป็นคนเสนอพี่เขาเองว่าอย่างเฮ็ดอย่างซี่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  คือเป็นสิ่งที่พี่ FC ชอบแน่นอนนะนุกบอกเลย เดี๋ยวรอดูแล้วกันรอดูแล้วกันนะครับ วันที่9ครับรอฟังเลย ใน MV ฉัตรนภาทุกอย่างจะเป็นความจริงทั้งหมดนะฮะ เป็นความจริงและอยู่ในนั้นอยู่ในวันนั้นทั้งหมดเลย คอยดูคอยดูมันเลียวเลียวมากเพลงนี้เลียวมาก ครีเอทีฟมาจะ จริงๆของขวัญที่นุกจะมอบให้ปายครับที่นุกจะมอบให้กับเพื่อนคนนี้นะฮะมันก็ไม่ได้เป็นของขวัญที่ล้ำค่าหรือก็มีค่ามากมายนะฮะแต่ว่า มันเป็นของขวัญที่แบบ มองมา ถ้าหันมองมาปั๊บ ของนุกนะอะไรวันเนี้ย นุกจะแบบอันนี้มองนี้มากกลัวนะฮะ เพราะทุกอย่างไปพี่ FC ก็ซื้อให้ปายหมดแล้ว หลายๆอย่างพี่ FC ก็มีให้ปายหมดแล้ว ก็ขอฝากด้วยนะครับฉัตรนภาครับวันที่9ฮะวันเกิดของปายปายพอดีนะฮะ ก็รอชมกันด้วยนะครับผมว่า เนื้อหาเพลงจะเป็นยังไง ถ่ายเพลงเขาเรียกว่าถ่ายซิงค์ถ่าย MV จะเป็นยังไงแต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายแบบ มากมายนะฮะก็รอดูนะครับรอดู วันที่9ได้ดูแน่นอนครับฉัตรนภาบ๊ายบาย